หยุดฟังก่อนสำหรับหลายคนที่กินทานมะระขี้นกอยู่เป็นประจำ รู้ว่ามีประโยชน์ดีสำหรับผู้ป่วยเบาหวานดีสำหรับคนที่มีปัญหาไขมันบางคนใช้กินทานเพื่อควบคุมระดับน้ำตาล ช่วยลดไขมันในเลือด แต่ มีประโยชน์ก็มีโทษค่ะ ก็รับชมฝากกดติดตาม หลายคนที่มีปัญหาสุขภาพและใช้ มะระขี้นกขมๆแบบนี้ช่วยในการรักษาสุขภาพเตือนภัยกันไว้ก่อนเลยค่ะสำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรอยู่ แนะนำว่าไม่ควรจะกินทานต่อเนื่อง เพราะอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง จนทำให้คุณแม่ที่ให้นมบุตรอยู่ วูบเสียอาการร่างกายปรับสมดุลไม่ทัน และหลายคนที่กินยาเบาหวานอยู่ค่ะทุกคนหมอแนะนำให้กินร่วมด้วยได้ แต่ถ้าเรากินมะระขี้นกร่วมกับยาสามัญลดน้ำตาลลดเบาหวานอยู่น้ำตาลอาจจะลดฮวบฮาบฉะนั้นเวลาที่กินมะระขี้นกเพื่อลดอาการน้ำตาลเบาหวานสำหรับผู้ป่วยที่ทานยานะแนะนำว่ากินทานตามแพทย์สั่งอย่ากินทานในปริมาณเยอะๆและสำหรับคนที่กินทานมะระขี้นกเพื่อช่วยลดไขมันในเลือดพยายามอย่ากินทานให้เกิน10วันนะทุกคนเพราะมีข้อดีก็มีข้อเสียอย่างที่บอกค่ะระดับน้ำตาลและไขมันที่อยู่ในเลือดอาจจะลดลงฮวบฮาบทำให้หลายคนมีอาการข้างเคียงได้และหลายคนที่กินทานแบบผล ไม่แนะนำให้กินทานลูกที่มีลักษณะสีสุกออกเหลืองเม็ดสีแดงๆแบบนี้นะทุกคนเพราะในมะระที่มีความสุกแบบนี้แล้วอาจมีผลข้างเคียงทำให้ท้องเสียเกิดอาการอาเจียนคลื่นเหียนและไข้แพ้รุนแรงอาจจะมีอาการข้างเคียงถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลได้เมื่อรู้ข้อควรระวังแล้วแนะนำกินทานให้เป็นยาสารขมๆที่อยู่ในมะระขี้นกนี้ยังมีประโยชน์อีกมากมายสำหรับผู้ป่วยและทางเลือกของสมุนไพรถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ไว้นะคะ